อาการเวียนหัวครับเป็นอาการที่เจอบ่อยๆในหลายคนครับและมักจะมีหลายสาเหตุ แต่สาเหตุหนึ่งนั้นที่มักจะมีอาการการเรียกว่าโรคหินปูนในหูหลุดครับหรือหลายคนก็เรียกว่าโรคน้ำในหูไม่เท่ากัน แต่จริงๆแล้วโรคน้ำในหูไม่เท่ากันนั้นมันไม่มีครับมีสิ่งที่เรียกว่าหินปูนในหูหลุด หรือบางคนเรียกว่าตะกอนหินปูนในหูหลุดครับซึ่งอาการของโรคนี้เนี่ยก็จะมีอาการที่แตกต่างจากอาการเวียนหัวของโรคอื่นๆนะครับอาการของโรคนี้เนี่ยก็มักจะมีอาการเวียนหัวบ้านหมุนช่วงสั้นๆครับประมาณเป็นหลักวินาทีถึง 2-3 นาทีไม่เกินนี้ครับแต่บางคนเนี่ยหลังจากนั้นก็จะมีอาการมึนๆงงๆต่อทั้งวันนะครับและอาการเวียนหัวบ้านหมุนนั้นก็มักจะต้องเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนท่าครับการเปลี่ยนท่าเช่นจากนอนหงายนะครับลุกขึ้นมาครับหรือจากนอนหงายเป็นตะแคงซ้ายหรือเป็นตะแคงขวาซึ่งคนที่เป็นเนี่ยจะรู้ทันทีเลยว่าเมื่อตะแคงไปข้างไหนหรือเปลี่ยนท่าแบบไหนจะเป็นทันทีครับ และอาการบ้านหมุนเนี่ยก็มีด้วยกันอยู่2แบบครับแบบแรกนะครับก็คือว่าเป็นอาการที่ตัวเองอยู่เฉยๆและสิ่งแวดล้อมหมุนรอบตัวเราครับแต่แบบที่2นี่ก็คือว่าสิ่งแวดล้อมอยู่นิ่งๆและเราหมุนตามสิ่งแวดล้อมครับ และบางคนครับมักจะมีอาการร่วมครับเช่นอาการคลื่นไส้อาการอาเจียนครับแล้วก็บางคนจะใจสั่นเหมือนใจจะขาดสักพักหนึ่งเวลาผ่านไป3นาทีอาการเวียนหัวบ้านหมุนนั้นก็จะค่อยๆดีขึ้นครับหินปูนในหูนะครับเป็นสิ่งที่ธรรมชาติสร้างมาอยู่แล้วครับและมันมีหน้าที่ในการทำให้เรารู้ตำแหน่งของศีรษะเราครับเช่นเราอยู่บนเครื่องบินอยู่แม้หน้าต่างหรือประตูจะปิดทั้งหมดครับถ้าเครื่องบินเอียงซ้ายหรือเอียงขวาเราจะรู้ทันทีเพราะหินปูนมีการเคลื่อนที่ครับแต่คนที่เป็นโรคนี้นั้นเนี่ยหินปูนที่มันเคลื่อนที่แล้วมันไปอยู่ผิดที่ครับทำให้เรามีอาการเวียนหัวบ้านหมุนครับและเคล็ดลับที่ผมจะเล่าเพื่อลดอาการเวียนหัวบ้านหมุนนั้นใช้เฉพาะกับโรคหินปูนในหูหลุดเท่านั้นนะครับ อันดับแรกนะครับคุณควรจะหลีกเลี่ยงนะครับตะแคงไปข้างที่ทำให้มีอาการเวียนหัวบ้านหมุนครับแล้วก็กินน้ำเยอะๆขึ้นครับเพื่อให้มีการไหลเวียนเลือดที่ดีครับและสุดท้ายครับคุณควรจะนอนนะครับหนุนหมอนสัก2ใบแล้วก็นอนยกหัวสูงครับเพื่อทำให้หินปูนที่มันอยู่ผิดที่ไหลลงมาอยู่ทุกที่ครับ ข้อต่อมานะครับเขาเรียกว่าการกายภาพหูชั้นในของวิธีที่เรียกว่าแบรนดาลอฟครับทุกคนจะต้องรู้ก่อนว่าเวลาตะแคงไปข้างไหนเราจะมีอาการเวียนหัวบ้านหมุนครับสมมุติว่าเป็นข้างขวาครับให้เรานะครับหันศีรษะไปด้านซ้ายก่อนครับ45องศาครับจากนั้นตะแคงตัวเองไปด้านข้างครับด้านขวาครับและค้างไว้30วินาทีครับจากนั้นลุกขึ้นมาครับและมองตรงครับแล้วก็นับ1ถึง30เช่นกันและทำเหมือนเดิมครับแต่ตะแคงด้านตรงข้ามครับทำแบบนี้ครับซ้ายและขวาขวาและซ้ายแล้วแต่ใครเป็นข้างไหนก่อนเรียกว่า1เซตครับ ทำวันละ 10 เซต โดยแบ่งเป็น 5 เซตเช้า 5 เซตเย็น 2 สัปดาห์ถึง 8 สัปดาห์ติดกัน อาการจะค่อยๆดีขึ้นครับ แต่การทำกายภาพวิธีนี้นะครับไม่เหมาะกับคนที่เป็นกระดูกต้นคอเสื่อมนะครับและเป็นจอประสาทตาหลุดเลื่อนเพราะจะทำให้โรคเดิมของคุณเนี่ยเป็นหนักขึ้นได้ครับ และวิธีสุดท้ายนะครับคือการใช้ยาครับโดยยาที่คุณสามารถหาซื้อได้เองตามร้านขายยาทั่วไปนั้นเช่นนะครับยาชื่อไดเมนครับเบต้าฮิสทีนครับซินนาลีซีนนะครับซึ่งยาทั้งหมดที่ผมได้กล่าวมานั้นสามารถขอคำปรึกษาวิธีการรับประทานได้กับเภสัชกรประจำร้านขายยานะครับ อย่างไรก็ตามนะครับโรคหินปูนในหูหลุดนั้นเป็นโรคที่ไม่ร้ายแรงครับแต่เมื่อมีอาการเมื่อไหร่เนี่ยอาการมักจะรุนแรงจนกระทั่งเราทำอะไรไม่ได้เลยเราอาจจะเดินเซจนกระทั่งล้มลงครับดังนั้นถ้ามีอาการกำเริบเมื่อไหร่เนี่ยแนะนำนะครับควรจะหาที่นั่งพักหรือนอนราบไปเลยครับและค่อยๆนะครับรับประทานยาทำกายภาพต่อเนื่องนะครับแล้วก็ปรับเปลี่ยนนะครับพฤติกรรมที่ผมได้บอกไปอาการจะค่อยๆดีขึ้นครับแต่ในบางคนนะครับก็กลับมามีอาการซ้ำได้และในบางคนเนี่ยก็อาจจะอยู่กับมันไปตลอดชีวิตครับเราอาจจะต้องทำกายภาพต่อเนื่องเพื่อกายภาพหูชั้นในของเราให้อยู่กับมันอย่างเป็นสุขครับ สำหรับใครที่เข้าดูคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และใน YouTube กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ด็อกเตอร์ไมค์ด้วยนะครับ.